มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ้งเตือนด่วนผู้ว่าราชการทุกจังหวัด วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานว่าเพจสืบนครบาลได้โพสต์ข้อความแจ้งเตือนภัยระบุว่า ใครจะขายบ้านหรือที่ดินต้องระวังมุกใหม่มิจฉาชีพ ทำทีขอซื้อที่ ก่อนจะหลอกล่อให้เราทำผิดสัญญาที่จะซื้อจะขาย เพื่อเรียกเงินค่าปรับตามที่ระบุในสัญญา สืบนครบาล และ พี ซี ที ไฟว์ ขอเตือนภัยรูปแบบการหลอกลวงของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ ดังนี้ คนร้ายจะทำการขอซื้อบ้านหรือว่าที่ดินจากเรา โดยจะวางมัดจำเป็นจำนวนเงินที่สูง โดยระบุวันโอนขายที่ดินกันไว้ แต่ก่อนถึงวันโอนที่ดินคนร้ายจะโทรแจ้งผู้จะขายว่าขอยกเลิกการซื้อขายและยอมให้ยึดเงินมัดจำ ผู้จะขายส่วนใหญ่จะหลงเชื่อและไม่ไปสำนักงานที่ดินเพื่อโอนที่ดินตามสัญญา มิจฉาชีพจะไปที่สำนักงานที่ดินและนั่งรอตั้งแต่เช้า เพื่อให้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหรือเพื่อที่ให้บุคคลทั่วไปและพนักงานที่ดินเห็นก็เป็นพยานได้ เป็นผลให้ผู้ที่จะขายเข้าข่ายผิดสัญญาที่จะซื้อขาย และมิจฉาชีพจะเรียกค่าปรับตามที่ระบุไว้ในสัญญา ทั้งนี้การสอบประวัติเบื้องต้นของผู้ที่จะมาซื้อบ้านหรือว่าที่ดินของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ ด้วยความเป็นห่วงใยจากสืบนครบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ